ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวครอบครัวเราจะไปทานข้าวเย็นนะคะ ที่ รัตนบุรีโฮมสเตย์นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าบรรยากาศห้องอาหาร ของรัตนบุรีโฮมสเตย์จะเป็นอย่างไรค่ะ ก่อนที่เราจะไปทานอาหาร เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านขวามือนะคะ เริ่มจากโดม กินข้าวนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นห้องพักมาเรื่อยๆค่ะ ห้องพักโซนนี้จะเป็นห้องพัก 11 คนนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็นระเบียงทางเดินรอบๆเลยนะคะ แล้วข้างหน้าสุดคือล็อบบี้นะคะ ข้างหน้าสุดเลยเนี่ยหลังแรกเลยก็จะเป็น ล็อบบี้ information สถานที่ต้อนรับนะคะ ใครที่จะมาพักที่นี่ก็เชิญนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปที่ห้องอาหาร แล้วข้างหลังห้องอาหารก็จะยาวไปอีกเลยนะคะ เป็นที่พักค่ะ โซนนี้ก็คือเป็นด้านหลังโรงอาหารนะคะ ก็จะยาวไปทั้งสองข้างเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ อันนี้เปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จเราจะมาดูแสงไฟอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน คิดถึงยายอ้อยคิดถึงยายอ้อย
ถูกก็ไม่จำใจตี ปูมีขามากมายแต่ทำไมละหัวปูไม่มี ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมละหัวปูไม่มี
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สนุกสนานเป็นค่ำคืนที่สนุกสนานและก็มีความสุขนะคะ อันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราขอเข้านอนก่อนนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ พอแล้วนกพอแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> เย่